มีรถเข็นไฟฟ้าคันไหนที่งบไม่เกิน 20,000 บ้างคะ
ถ้าดูงบไม่เกิน 20,000 มี 2 รุ่นนี้ที่แนะนำครับ 2 รุ่นนี้เป็นรุ่น CM102BL และ CM102B นะครับ ทั้ง 2 รุ่นรับน้ำหนักผู้ใช้งานได้ 120 กิโลนะครับ เพราะฉะนั้นผู้ใช้งานตัวใหญ่ก็สามารถนั่งใช้งานได้ครับ ข้อแตกต่างของ 2 รุ่นนี้นะครับ ล้อด้านหลังสำหรับรุ่น CM102BL จะเป็นล้อด้านหลังขนาด 16 นิ้วยางลม ในขณะที่ 102B จะเป็น 18 นิ้วยางลมครับ มอเตอร์ของทั้ง 2 รุ่นนี้เป็นมอเตอร์ชนิดเดียวกันนะครับ เป็น DC มอเตอร์ 250 วัตต์ ทั้ง 2 ตัว เพราะฉะนั้นมีกำลังในการขับเคลื่อนแน่นอน จอยสติ๊กใช้งานรุ่นเดียวกันนะครับ สามารถเลือกข้างติดตั้งด้านซ้ายหรือด้านขวาได้ ที่วางเท้าสามารถปรับออกทางด้านข้าง และที่วางแขนสามารถเปิดได้ทั้ง 2 รุ่นเลยครับ